สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับกลับมาพบกันวันนี้เช่นเคยนะฮะมีนัดกันทุกเรื่องราวของวงการ MotoGP เราจะมาเจอกันที่เดิมทุกๆวันนะฮะ เมื่อวานก็คุยถึงเรื่องของทีม Yamaha ไปแล้ววันนี้ก็จะขอเบิ้ลนะครับสองวันติดเลยนะครับพูดถึงความเป็นไปของทีม Yamaha อีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่ามีประเด็นฮอตฮิตนะครับที่ต้องเรียกว่าหลายคนเฝ้ารอเฝ้าลุ้นอยู่ถึงข้อสรุปถึงข้อลงเอยต่างๆนะครับที่ที่มันเกิดขึ้นกับทีมนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ผมได้คุยไปเรื่องราวของฮอร์เก้ โรเลนโซเพราะว่าเป็นวันเกิดนะครับครบรอบ สามสิบสาม ปีพอดีของเขาก็คุยกันได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยข่าวของโรเลนโซก็โผล่เข้ามาอีกนะครับก็เลย ถือโอกาสยกยอดมาคุยในวันนี้ด้วยนะฮะเมื่อวานนี้ผมได้วิเคราะห์ไปถึงความเป็นไปต่างๆนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับของนักแข่งคนนี้เนี่ยเพราะว่าหลายคนก็ยังคิดว่าสามสิบสามปียังไม่ได้แก่ยังไม่ได้อะไรหรอกยังฟิตอยู่ น่าจะมีเขี้ยวเล็บน่าจะ ทำให้ Yamaha นี่กลับมายิ่งใหญ่กลับมามีสีสันอีกได้หรือเปล่าบางคนก็รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกศรัทธาต่อนักบิดนะครับต้องเรียกว่าเป็นหนึ่งในแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่นะเป็นแชมป์โลกกับ Yamaha เนี่ยถึงสามสมัยเลยทีเดียวนะสองพันสิบ สองพันสิบสอง แล้วก็ สองพันสิบห้า แต่อย่างที่บอกไปนะครับพูดแป๊บเดียวเนี่ยข่าวก็ออกมาในทันควันเลยข่าวนี้เป็นข่าวของโรเลนโซเนี่ยออกมาจาก เอส อาร์ ที ทีม satellite ของ Yamaha เนี่ยทีมเซปังเรซซิ่งที่เป็น ความเชื่อมโยงว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ากลับมาเนี่ยจะเกิดว่าเป็นดีลระดับโลกก็คือจะไปจับคู่กับ วาเลนติโน Rossi นะฮะคู่หูในทีมนี้หรือเปล่าตอนนี้ก็ต้องสยบข่าวลือไปค่อนข้างจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับว่า รัสลันลาซารีเนี่ยซึ่งเป็น ซี อี โอ ของทีมเนี่ยออกมาบอกนะฮะว่า ยินดีจะสนับสนุน ฟรังโก มอร์บิเดลลี่ต่อไปอีก นักบิดชาวอิตาเลียนหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ก็เท่ากับว่าปิดโอกาสที่จะเกิดดีลฟ้าผ่าดีลแบบที่หลายคนอยากให้เป็นก็คือสองซูเปอร์สตาร์ชื่อดังแชมป์โลกเนี่ยอย่าง Rossi อย่างโรเลนโซเนี่ย จะไปอยู่ในสีเสื้อ เอส อาร์ ที ที่ที่ที่หลายคนเฝ้ารอเนี่ยน่าจะยังไม่เกิดขึ้นณเร็วๆนี้หรอก แต่ ไม่แน่ในอนาคตจะกี่ปีกี่ฤดูกาลต่อไปผมไม่ทราบได้นะครับแต่เอาเป็นฤดูกาลที่จะมาถึงหรือประมาณสักระยะปีสองปีเนี่ยผมว่าอาจจะยังยากอยู่นะฮะ ก็ลาซารีออกมาบอกอย่างนี้นะครับว่ายินดีที่จะสนับสนุนโมบิเดลี่ต่อไป ดังนั้นแสดงว่าความฝันของโมบิเดลี่ที่จะขับคู่กับ ต้องเรียกว่าพูดเป็นทั้งพี่ชายทั้งอาจารย์ทั้ง ที่ปรึกษาส่วนตัวทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะอาจารย์ใหญ่ของเขาเนี่ยอย่าง Rossi เนี่ยก็คงจะเป็นจริงแล้วล่ะนะฮะก็ถือว่าดีใจด้วยตรงนั้น สรุปก็ถือว่าอ่ะจบเรื่องของลอเรนโซเรื่องของโมบิเดลี่ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทราบกันทราบกันรายละเอียดกันตรงนี้ไปแล้วนะฮะว่าได้ไปต่อนะฮะส่วนลอเรนโซก็อาจจะเป็น test rider อยู่แต่สัญญาของลอเรนโซเนี่ยหนึ่งปีนะฮะที่เป็น test rider เนี่ยนะแต่สัญญาของโมบิเดลี่ยังไม่มีการถูกพูดถึงอาจจะเป็นทัศนะเกริ่นมาจากลาซารี่เนี่ยบอกว่าโอเคละได้ไปต่อยังไม่ได้บอกว่าจะเป็นปีหนึ่งสองปีสามปีสี่ปีเหมือนกับหลายๆคนหรือเปล่านะเราลุ้นกันอีกทีนึง ทีนี้มาว่ากันที่ข่าวของอาจารย์ใหญ่ของเรานะฮะวาเลนติโน Rossi อันนี้ก็น่าจะใกล้ความจริงก็เกือบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละว่า ไปต่อแน่นอนเออนะฮะแต่ไปต่อใน เอส อาร์ ที ตามที่พวกเราคาดหวังคาดการไว้นั่นแหละลาสลันลาซารี่นะครับออกมาบอกว่า ทางเขาเนี่ยได้คุย กับ Yamaha ต้นสังกัดก็คือ Yamaha Factory โรงงานเรียบร้อยแล้ว Yamaha ก็ยื่นข้อเสนอยื่นอ่าอ่าเป็นรายละเอียดต่างๆเนี่ยให้กับลาซารี่ได้เอามาพิจารณาดูว่าตรงไหนมันได้ไม่ได้ยังไงคือมันก็จะเป็นกระบวนการเป็นประมาณนี้แหละ นะฮะก็คือเข้าไปคุยกันเข้าไปเจรจาไป คุยรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วทาง Yamaha เขาก็จะอาจจะมีข้อรายละเอียดตรงนั้นตรงนี้มาปุ๊บแล้วทาง เอส อาร์ ที เนี่ยก็จะเอาไปกลับไปคุยไปหารือกันภายในในบอร์ดผู้บริหารต่อไปนะครับว่า เอาสิ่งที่ Factory โรงงาน Yamaha เขาบอกมาอย่างนี้เราทำได้ไม่ได้เรายอมรับกันมากน้อยเพียงใดอะไรอย่างนี้จะเป็นประมาณนั้นใช่ไหมครับแต่ ระหว่าง Rossi แล้วก็ เอส อาร์ ที เนี่ยยังไม่มีการคุยกันเลย แต่ผมผมคาดเดาว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะมองไป แต่ทุกคนต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่า Rossi เนี่ยเป็นนักแข่งระดับแม่เหล็ก มีผู้สนับสนุนมีอะไร partner ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวนักแข่งคนนี้มากมาย ผมมองว่าอาจจะมากกว่าทุกคนเลยด้วยซ้ำนะจริงๆดังนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันที่มันเป็นธุรกิจเป็นอะไรเม็ดเงินเป็นผู้สนับสนุนสปอนเซอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะจะต้องจัดการอย่างรอบคอบอ่าตรงนี้ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายอยู่นะครับไม่ใช่ว่าจะไป ง่ายๆปุ๊บปั๊บทีเดียวอะไรอย่างนั้นดังนั้นมันก็ต้องต้องต้องใช้ เอ่อเรียกว่าอะไรนะคือค่อยๆดูกันแบบว่าให้แบบว่าละเอียดถี่ถ้วนหน่อยประมาณนั้น แต่ลาซันลาซารี่ก็ไม่ได้ออกมาเปิดเผยอะไรมากมายก็อย่างอย่างว่านะคือยังไม่ได้คุยกับ Rossi แบบตรงๆตอนนี้คือคุยกับต้นสังกัดของ Rossi คือ Yamaha Factory เนี่ยทีมหลักทีมรองเนี่ยคุยกันเรียบร้อยแล้วยื่นข้อเสนอเอกสารอะไรให้กันเรียบร้อยหมดแล้วแต่ต่อไปคงจะต้องคุยกับ Rossi แล้วว่าจะเป็นยังไงแต่ สองสาม ข้อที่ลาซารี่บอกมามันก็น่าสนใจนะ แกบอกมาแบบนี้ แกก็บอกว่าแน่นอนแหละว่าถ้าได้ Rossi มาเนี่ยเรื่องอาจจะเป็นในเรื่องสปอนเซอร์เรื่องผู้สนับสนุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคงจะต้องจัดการอย่างระมัดระวังหน่อยนะฮะว่าถ้าถ้าจะย้ายทีมมาแบบนี้เราจะต้องเอายังไงล่ะใช่ไหมใครอยากรู้ว่าใครสนับสนุน Rossi อะไรบ้างเนี่ยผมแนะนำให้ไปอ่านเองในเสื้อในชุดแข่งของ Rossi เนี่ยในตัวรถในอะไรนั่นแหละคร่าวๆประมาณนั้น <laughs> นะครับเยอะไม่เยอะนะเต็มเลยแหละไม่รู้ว่าเจ้าไหนบ้างใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งก็คือลาซารี่บอกว่าในส่วนของโครงสร้างเนี่ยเขาจะไม่ปรับเปลี่ยนใหม่ นะ เขาคิดว่าของเดิมเนี่ยมันดีอยู่แล้วมันลงตัวอยู่แล้วเขาจะยังจะใช้โครงสร้างเดิมในการทำทีมอยู่ แต่ รอสซี่มาปุ๊บเนี่ยก็เข้าใจดีว่าคงจะต้องมีผู้ที่สอยห้อยตามมาอยู่แล้ว ดังนั้นแกบอกว่า ถ้าสักสองสามคนมาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะ สามารถที่จะมาได้ ซึ่งก็คาดเดาได้ไม่ยากหรอกส่วนตัวผมมองว่าเดวิดมูนอสมาแน่ๆเดวิดมูนอสคือใครก็คือหัวหน้าช่างคนใหม่ของ Rossi อ่าโอ้ไม่มาได้ยังไงล่ะคือยังไม่ได้ทำงานทำการกันเป็นชิ้นเป็นอันเลย ผลงานของมูนอสมีอยู่อย่างเดียวเรื่องเดียวที่เราเห็นในตอนนี้ก็คือเขามารับหน้าที่ในปลายฤดูกาลที่ผ่านมาเท่านั้นเองสรุปก็คือฝีมือการทำรถการทำทีมอะไรของเขาเนี่ย ยังไม่ได้ลงสนามแบบแข่งจริงๆนะสักเลสเลย ก็คงจะเด่นชัดคือแค่ในการทดสอบรถที่กาตาร์เท่านั้นเอง ซึ่ง Rossi ก็ออกมาพูดถึงหัวหน้าช่างคนใหม่คนนี้หลายครั้งหลายคราวเหมือนกันนะครับว่าโอ้ชื่นชอบมาก คือต้องบอกว่าเป็นหัวหน้าช่างที่อายุน้อยมากๆนะเมื่อเทียบกับคนอื่นทุกคน แต่อายุน้อยเนี่ยประสบการณ์เพียบ นี่ก็คือคนที่พาให้โมบิเดลี่เนี่ยคว้าแชมป์โมโตทูในปี สองพันสิบแปด มาแล้ว ก็นี่แหละไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับตำแหน่งก่อนที่เขาจะขึ้นมาทำงานกับ Rossi แต่คือเขาก็ ดูแลสกาย vr สี่สิบหก นั่นแหละดูแลรถดูแลอะไรให้กับทีม Rossi ก็ต้องเรียกว่าคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีใช่ไหมฮะนั่นแหละนะแต่ดึงขึ้นมาแต่เขาก็ไม่มีประสบการณ์ในรุ่นใหญ่เท่านั้นเองนี่ก็คือครั้งแรกในพรีเมียร์คลาสของเขา แต่ Rossi ก็ค่อนข้างชื่นชมนะว่า มีทัศนคติที่ตรงกันหลายอย่างแล้วอีกอย่างหนึ่ง Rossi มองว่าการที่เขาใช้ทีมงานที่อาจจะเป็น คนรุ่นเก่ายุคเก่าๆเนี่ยที่ผ่านมาใช่ไหมฮะมันบางทีบางครั้งเนี่ย มันอาจจะไม่ปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าได้เดวิดมูนอสคนรุ่นใหม่เข้ามาพร้อมกับวิธีการใหม่ๆนะครับความคิดใหม่ๆเข้ามาเนี่ย บางทีคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะมาปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเขาที่ Yamaha เนี่ย พยายามที่จะทำมาหลายปีดีดักแล้วแต่มันมันมันก็ไม่เจอทางออกไม่เจอกุญแจดอกนั้นที่จะไขความลับว่าเอ๊ะทำไม Yamaha ถึงยังประสบปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้อยู่หรือเปล่า นี่แหละ Rossi ก็มีมีความเชื่อนะครับว่า เดวิดมูนอสเนี่ยอาจจะทำให้เขาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมาในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงอยู่นี้ อ่ะก็พูดมาถึงตรงนี้ก็คงจะอุ่นใจแล้วล่ะนะสำหรับสาวกของ The Doctor นะพ่อหมอเนี่ยไปต่อแน่นอนไม่ต้องห่วง กับวัย สี่สิบเอ็ด ปีก็ต้องเรียกว่ายุคนี้เนี่ย วิทยาศาสตร์ทางการกีฬามันช่วยให้ นักกีฬาแต่ละคนที่อายุมากๆขึ้นสามารถที่จะยืนหยัดในวงการได้นานผมเข้าใจนะครับโอเคละการแข่งรถเนี่ยมันเป็นกีฬาที่จะต้องใช้ พละกำลังร่างกายใช้แรงค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกับกีฬาบางประเภทเนี่ยก็ใช้เยอะอยู่เหมือนกัน แต่รอสซี่ก็หนึ่งละดูแลเรื่องของสภาพร่างกายได้ดีในส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเรื่องของวิสาเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันสามารถที่จะ ช่วยยืดระยะนะครับทำให้นักแข่งเนี่ยเขาสามารถที่จะมี เส้นทางในสายอาชีพเนี่ยยาวนานขึ้นกว่าสมัยก่อนเนี่ยเยอะอยู่หลายปีอยู่เหมือนกัน ผมก็เชื่อนะครับว่า Rossi เองก็ยังคงเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวอยู่นั่นแหละแม้ว่าเส้นทางการลุ้นแชมป์เนี่ยก็ต้องยอมรับผมเองก็เป็น เอฟ ซี ของเขาไม่เสื่อมคลายมาตลอดนะนะ ยอมรับว่ามันมันก็ยากเย็นอยู่นะครับอันนี้ก็พูดแบบกลางๆเนี่ยโอกาสที่จะไปไล่บี้เด็กๆรุ่นน้องที่กำลังแข็งแกร่งในตอนนี้มันอาจจะยากอยู่แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะต่อสู้เพื่อโพเดียมไหมหรืออาจจะทำให้นักแข่ง บางคนเนี่ย ถ้าได้ดวลกับ Rossi เนี่ยอาจจะเจองานยากๆอาจจะทำให้ผ่าน Rossi ยากเพื่อที่จะไปสู่ตำแหน่งดีๆเนี่ยผมก็ว่า Rossi ก็ยังคงเป็นโอ้โหคู่แข่งที่ที่น่ากลัวของนักแข่งบางคนอยู่นะฮะทุกคนว่ายังไงกันบ้างประเด็นนี้นะครับอ่ะก็ถือว่า รวบรัดตัดตอนมาให้ฟังแต่ลาซันลาซารี่ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับก็ยังตบท้ายเหมือนเดิมว่ายังมีความพยายามที่จะดึงเจ้าแฟบเนี่ยไว้อยู่ <laughs> ก็ต้องเรียกว่ามันมันไม่แน่ไม่นอนนะฮะแม้ว่าในตอนนี้เปอร์เซ็นต์การแข่งขันเนี่ยมันจะมีสูงขึ้นมาก็ตามอย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนๆนั้นนะแต่ลาซารี่แกก็ยังยังอยากจะได้เจ้าแฟบเนี่ยอยู่ในทีมอยู่นะคือไม่อยากจะเสียให้กับ Yamaha ไปถ้ามันไม่มีการแข่งขัน เอาละนะนั่นก็คือความ ไม่ลงตัวนะครับระหว่างสัญญาที่เพิ่งต่อมาแต่ถ้า cancel ไปจะเป็นยังไงติดตามตอนต่อไปเรื่องของเจ้าแฟบแล้วกันนะครับโอเคนะใครมีเรื่องราวที่จะเพิ่มจะเสริมสอบถามอะไร ยินดีนะครับในเม้นต์เต็มที่เลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ